มนุษย์เริ่มเอาต้นอ้อยมาปลูกเมื่อประมาณ หกพัน ปีที่แล้วบนเกาะนิวกินี คนในตอนนั้นที่เอาอ้อยมาปลูกน่าจะปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารให้หมู แต่บางทีก็เอาไว้กินเองบ้าง ตอนนั้นน่ะยังไม่มีใครรู้วิธีทำน้ำตาลจากอ้อย คนในสมัยนั้นน่ะจะใช้วิธีเคี้ยวอ้อยเพื่อให้ได้ความหวานเอา คนอีกกลุ่มที่ปลูกอ้อยเหมือนกันน่ะแต่เป็นอีกสายพันธุ์คือชาวออสโตรนีเซียนที่อยู่ที่เกาะไต้หวันและเกาะอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปคนออสโตรนีเซียนก็หันมาปลูกต้นอ้อยพันธุ์ของเกาะนิวกินีแทน เพราะว่าหวานกว่า คนออสโตรนีเซียนเนี่ยเดินเรือเก่งมาก แล้วก็ค้าขายไปทั่ว ทุกที่ที่เขาไปอ่ะเขาจะเอาต้นอ้อยติดไปด้วย จนกระทั่งเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้ว ต้นอ้อยก็ถูกเผยแพร่ไปจนถึงอินเดียและจีน แล้วในอินเดียนี่เองอ่ะที่เขาค้นพบวิธีทำน้ำตาล โดยขั้นตอนที่เขาใช้อ่ะคือการคั้นน้ำจากต้นอ้อย แล้วเอาไปต้มหรือไปตากให้น้ำระเหยจนได้น้ำตาลที่มีลักษณะเหมือนก้อนกรวดเล็กๆออกมา อันที่จริงอ่ะเขาว่าน้ำตาลในสันสกฤตคือชาการา แปลว่ากรวด ซึ่งคำนี้เนี่ยแหละคือรากของคำว่า sugar ในภาษาอังกฤษ เมื่อประมาณศตวรรษที่ หกถึงสี่ ก่อนคริสตกาล ต้นอ้อยและน้ำตาลก็ถูกเผยแพร่เข้าไปในอาณาจักรเปอร์เซียและกรีกแล้ว เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งพระเจ้าดาเรียสของเปอร์เซียและอเล็กซานเดอร์มหาราชเคยไปบุกอินเดียในช่วงเวลานั้นทั้งคู่ แล้วตอนนั้นน่ะก็มีการบันทึกถึงต้นต้นหนึ่งในอินเดียที่ให้ความหวานได้เหมือนน้ำผึ้ง โดยไม่ต้องใช้น้ำผึ้งด้วย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในช่วงศตวรรษที่หนึ่ง คนกรีก คนโรมันก็น่าจะเริ่มรู้จักน้ำตาลมากขึ้นแล้ว ทว่าในตอนนั้นน้ำตาลไม่ได้ถูกใช้เป็นของกิน แต่ว่าถูกใช้เป็นยา หมอชาวกรีกดิโอสโกริดีสเชื่อว่าน้ำตาลดีต่อลำไส้และกระเพาะ แล้วพอถึงปี ห้าร้อยถึงหกร้อย อ่ะ การใช้น้ำตาลก็อยู่ในบันทึกของหมอหลายเชื้อชาติแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชาวคริสต์ ยิว กรีก และเปอร์เซีย ต่อมาเมื่อถึงยุคอิสลามรุ่งเรือง น้ำตาลก็ถูกเผยแพร่เข้าไปในโลกอาหรับ คนในคาบสมุทรอาระเบียก็เริ่มหาที่ปลูกอ้อยและผลิตน้ำตาล แต่คนอาหรับใช้น้ำตาลไม่เหมือนคนอื่น คือไม่ได้ใช้เป็นยาอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าใช้ทำขนมด้วย และเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผูกน้ำตาลให้อยู่กับการทำอาหารในสายตาคนตะวันตกในเวลาต่อมา เมื่ออาณาจักรอิสลามขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมีเขตแดนยาวไกลถึงแอฟริกาเหนือและสเปน หรือที่ตอนนั้นน่ะถูกเรียกว่าอัลอันดาลุส ชาวมุสลิมก็เอาต้นอ้อยไปปลูกด้วย ช่วงยุคกลางที่มีการทำสงครามครูเสดระหว่างชาวคริสต์กับมุสลิม เมื่อทำสงครามเสร็จแล้วอ่ะนักรบชาวคริสต์ก็เอาน้ำตาลจากพวกอาหรับกลับไปเผยแพร่ในยุโรป โดยในตอนนั้นน่ะเขาเรียกน้ำตาลว่าเกลือหวาน แล้วหลังจากนั้นไม่นานน่ะคนยุโรปก็เริ่มชอบน้ำตาลกันมากขึ้น ยังไงก็ตามการกินน้ำตาลน่ะก็ยังจำกัดอยู่แค่ในหมู่ชนชั้นสูงและชนชั้นปกครอง เพราะว่าราคามันแพงมาก ราคาน้ำตาล import ในช่วงนั้นน่ะแทบจะพอๆกับราคาเครื่องเทศนำเข้าทางทะเลจากประเทศไกลเลย แล้วที่มันเป็นแบบนั้นอ่ะก็เพราะว่าต้นอ้อยซึ่งมีต้นกำเนิดในหมู่เกาะเขตร้อนเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนๆและน้ำเยอะๆดังนั้นอ่ะการจะปลูกให้ขึ้นได้ต้องหาพื้นที่ที่มีภูมิอากาศเหมาะสมและจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมากแล้วด้วยความที่ราคาน้ำตาลมันสูงคนยุโรปเลยอยากเข้ามาในวงการค้าน้ำตาลเขาบ้าง ในช่วงศตวรรษที่สิบสองพ่อค้าชาวเวนิสก็เริ่มผลิตน้ำตาลขายต่อมาในศตวรรษที่สิบห้าคนโปรตุเกสและสเปนก็เอาอ้อยไปปลูกที่เกาะมาเดราและหมู่เกาะคานารีโดยเขาจะใช้แรงงานทาสจากแอฟริกามาปลูกแล้วตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสกลับไปทวีปอเมริกาเป็นครั้งที่สองในปีหนึ่งสี่เก้าสามเขาก็ได้ทำการหยิบต้นอ้อยมาด้วย หลังนั้นการทำไร่อ้อยเพื่อผลิตน้ำตาลก็ผุดขึ้นมารัวๆทั้งบนทวีปอเมริกาใต้เช่นในบราซิลและในหมู่เกาะจำนวนมากในแคริบเบียน นักล่าอาณานิคมเห็นว่าการผลิตน้ำตาลส่งกลับไปยุโรปเนี่ยเป็นช่องทางรวยเพราะว่าคนยุโรปรับซื้อน้ำตาลราคาแพงมากนักล่าอาณานิคมถึงกับเปรียบเทียบน้ำตาลว่าเป็นเหมือนทองคำขาว แต่ก็แน่นอนว่านักล่าอาณานิคมพวกนี้เขาก็ไม่ได้ลงแรงเองหรอกในช่วงแรกคนยุโรปใช้แรงงานทาสที่เป็นชนพื้นเมืองเป็นหลักแต่ว่าด้วยความที่คนยุโรปนำโรคที่ชนพื้นเมืองไม่มีภูมิคุ้มกันติดมาด้วยเช่นโรคฝีดาษทำให้ไม่นานชนพื้นเมืองก็ตายไปเป็นจำนวนมากกำลังแรงงานทาสที่จะมาปลูกอ้อยและทำน้ำตาลก็มีไม่พอนักล่าอาณานิคมเลยเอาแรงงานทาสจากแอฟริกามาใช้แทนอันที่จริงอ่ะการปลูกอ้อยและผลิตน้ำตาลเนี่ยแหละเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การค้าทาสผิวดำบูม ช่วงนั้นอ่ะแรงงานทาสถูกใช้งานหนักมากเพราะว่าทาสอ่ะต้องทำทุกอย่างตั้งแต่หว่านเมล็ดเก็บอ้อยเอาอ้อยไปคั้นรวมทั้งเอาน้ำอ้อยที่ได้ไปต้มเป็นน้ำตาลแล้วระหว่างขั้นตอนพวกเนี้ยก็แทบไม่มีเวลาหยุดพักเพราะว่าต้องรีบทำก่อนที่อ้อยจะเน่าเวลาที่เหลือบางทีก็ต้องเอาไปกลั่นเหล้ารำที่ทำมาจากเศษเหลือจากการผลิตน้ำตาล แรงงานทาสทั้งชายและหญิงต้องทำงานหนักตลอดชีวิตงานที่ทำก็อันตรายทุกขั้นตอนตอนตัดอ้อยใบอ้อยก็คมตอนคั้นก็มีโอกาสที่มือจะหลุดเข้าไปในลูกกลิ้งหรือตอนต้มน้ำอ้อยเดือดๆก็กระเด็นมาลวกได้ ในช่วงที่การค้าทาสและธุรกิจน้ำตาลกำลังพีคๆอ่ะมีคนประมาณการไว้ว่าถ้าโรงงานน้ำตาลมีทาสร้อยคนแค่สิบเก้าปีก็ตายหมดแล้วเพราะว่าทำงานหนักเกิน อันที่จริงอ่ะในขั้นตอนการสกัดน้ำตาลให้ขาวที่โดยปกติจะใช้กระดูกสัตว์มีหลักฐานได้ว่าบางโรงงานใช้กระดูกของทาสที่ตายในโรงงานนี่แหละแทน ทาสจากแอฟริกาที่โดนบังคับให้ข้ามมหาสมุทรมากว่าสิบสองล้านคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปปลูกอ้อยและผลิตน้ำตาล ลองคิดดูดิว่าชีวิตของคนต้องสูญสิ้นไปนับไม่ถ้วนขนาดเนี้ยเพื่อแค่จะสนองความบ้าน้ำตาลของคนยุโรปโดยเฉพาะในอังกฤษที่เหล่าคนมีเงินเอาน้ำตาลมาใส่ชา กาแฟ และช็อกโกแลต โอเค จบแล้ว แต่เรื่องของน้ำตาลอ่ะยังไม่จบนะ ที่เราเลือกจบตรงนี้ก่อนอ่ะเพราะว่าเรื่องราวของน้ำตาลต่อจากนี้จนถึงปัจจุบันน่าสนใจมาก แล้วก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมน้ำตาลถึงอยู่ในอาหารเกือบทุกอย่างที่เรากิน แล้วทำไมเราถึงหนีน้ำตาลไม่พ้นในโลกสมัยใหม่ รอดูคลิปน้ำตาลตอนสองได้